สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาดูเป็นมีดไซส์ใหญ่นะครับ เป็นมีด 9 นิ้ววาระปกตินะครับ ด้ามกระดูกนะครับ นี่เล่มนี้
ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเผยแผ่นะครับ รับประกันแท้นะครับ เครดิต 100% นะครับ หรือใครจะติดตามที่เพจ Facebook ก็เพจอั้มเองฮะพระใหม่นะครับ หรือจะไปที่เฟซส่วนตัวนะครับ อั้มเองฮะ แค่ร้องเพลงได้นะครับ หรือจะไปที่ ไลน์ นะครับ จะมี ID ไลน์ แอดไปได้เลยนะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรนะครับ ใครไม่สะดวกแอดไลน์ไม่สะดวกเฟซโทรหาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเล่มที่สวยงามมากๆนะครับ นี่ เก็บดีมากนะครับ ตรงนี้จะเป็นรอยหยอดกาวแต่ไม่ใช่รอยแตก มันเป็นรอยร้าวแต่ไม่ใช่รอยแตกนะ ผมลองกดดูแล้วไม่มีรอยขยับแต่ว่าเจ้าของเก่านะครับ น่าจะเป็นคนแบบกลัวที่ของจะ พังนะครับ ก็เลยนะครับ ได้กดไว้นะครับ เอามาดูกันนะครับ เชิงช่างนะครับ อย่างที่ผมได้ลงคลิปไปแล้วนะครับ ว่าเชิงช่างสไตล์แบบนี้ ตัวหนังสือพอพานแบบนี้นะครับ คือนะครับ ช่างชัยนะครับ ช่างธนชัยที่ตอนนี้หยุดตีไปแล้วนะครับ นี่หยุดตอกไปแล้ว นะครับ ลายเอกจะเป็นเอกลักษณ์มาก เป็นช่าง ยุคเก่านะครับ สายหลวงพ่อพัดเลย นะครับ นี่ก็ถือว่าใหญ่มาก เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับ ว่าความใหญ่เนี่ยใหญ่ยังไง นะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบกับ ด้ามนี้แล้วกันนะครับ อันนี้คือ5นิ้วนะครับพี่ๆนะครับ อันนี้คือ5นิ้วนะครับ อันนี้คือ9นิ้วนะครับ เฟรมกล้อง ไม่พอเลยเนี่ยนะครับ เฟรมกล้องไม่พอเลยนะครับ ปี63นะครับ ปี63ตอกเป็นนะครับ ลายหน้าเกี้ยวนะครับ หน้าเกี้ยวนะครับ แล้วก็พระเจ้า16พระองค์ และที่สำคัญนะครับ ตรงนี้จะเป็นยันตรีนิสิงเหที่นะครับ ไม่ค่อยได้มีทุกเล่มเลยนะครับ แล้วที่เป็นยันตรีแบบนี้จะมีน้อยมากนะครับ น้อยมากจริงๆนะครับ แล้วยิ่งเป็นใบ9นิ้วนี่อีกนะครับ เล่มใหญ่นะครับ บิ๊กไซส์แบบนี้ยิ่งน้อยไปอีกนะครับ พบเจอได้น้อยก็เลยจะมาลงให้พี่ๆดูเผื่อไปเจอกันที่ไหนเนาะนะครับ เผื่อจะได้เช่าหาหรือว่าซื้อเล่มนี้ไม่ทันเนี่ยจะได้ไปเช่าหากัน นะครับ ตรงนี้จะเป็นนะครับ พระเจ้า5พระองค์นะโมพุทธายะ ตรงนี้เป็นมงกุฎพุทธเจ้านะครับ ผมก็พูดเรื่องมงกุฎพุทธเจ้าบ่อยแล้วนะครับ ไปย้อนดูได้กดติดตามไว้ได้นะครับ อักขระก็จะเป็น มงกุฎพุทธเจ้า อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอินะครับ ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งพระคาถา โอ้โห ใบนี้เงาแวบเจอไฟเป็นไง นะครับ ลองสังเกตตรงพอพานนะครับ พอพานนี่ก็คือจะเป็นฝีมือช่างที่นะครับ ช่างธนชัยนะครับ ถ้าเป็นของวัดสร้างนะครับ จะมีโค้ดของวัดนะครับ ดูนะ ดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ เป็น 2563 ปี 2563 เนี่ย หลวงพ่ออายุ 99 นะครับ หลวงพ่ออายุ 99 เรามาชมกันนะครับ นี่โค้ด9พัด99 นะครับ นี่ชัดเจนนะครับ นะครับพัด99นี่แหละคือจุดจ่ายตังค์นอกจากจุดจ่ายตังค์คือโค้ดแล้วนะครับต้องดูฝีมือช่างว่าช่างคนนี้นะครับ เข้ากลุ่มในช่างที่ทางวัดจ้างไว้ไหมนะครับว่ามีช่างอะไรบ้างเท่าที่ผมศึกษามานะครับก็จะเป็นถ้าเป็นวาระของวัดสร้างเนี่ย จะมีช่างชัยนะครับช่างต้นช่างยิ่งช่างพีทนะครับมีทั้งหมด4ช่างด้วยกันนะครับ ผมได้ลงเรื่องความรู้ของช่างไปแล้วนะครับนี่นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเล่มที่นะครับน่าเก็บสะสมส่วนตัวผมเล่มนี้ก็เก็บนะครับหรือว่าใครอยากจะแบ่งก็ทักข้อความมานะครับถ้าผมจะแบ่งเนี่ยคือผมแบ่งราคาไม่ได้แรงมากอยู่แล้วนะครับ เล่มเนี้ยนะครับก็ บางที่เขาขายกันหมื่นกว่านะแต่เล่มเนี้ยสมมุติถ้าแบ่งนะ ผมเอาเล่มละ 9,000 พอ นะครับแต่เล่มนี้ไม่ได้เน้นแบ่งปันสักเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอเลยพี่ถึงจะเป็นด้ามกระดูกนะครับแต่สมัยนั้นนะครับด้ามกระดูกนี้ถือว่าน้อยมากไม่ว่าสมัยไหนหรอกนะครับด้ามกระดูกนี่คือน้อยอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งด้ามงานี่โคตรน้อยเลยนะครับ นะครับแล้ว9นิ้วเนี่ยไซส์ปกติเนี่ยก็ไซส์9นิ้วแบบที่เป็น ด้ามไม้นี่ก็ไม่ค่อยเจอกันอยู่แล้วนะครับนี่เป็นด้ามกระดูกขอบคุณนะครับเล่มนี้ที่เจ้าของเก่าแบ่งมาให้นะครับสภาพโหสวยมากนะครับถือว่าเป็นพอใจมากนะครับ ก็เอามาลงให้พี่ๆชมนะครับฟอร์มเบื้องต้นว่าลักษณะประมาณนี้นะครับให้ถ้าเจอที่ไหนก็สามารถซื้อได้เลยนะครับราคาตรงกันก็ซื้อได้เลยนะพี่นะ ครับมองโค้ดให้ใช่มองลายมือให้ใช่นะครับ แหมเหมือให้มันใช่นะครับ ค่อยๆศึกษากันไปศึกษารู้ด้วยตัวเองนะครับดีที่สุดนะครับไม่ต้องไปถามใครนะครับถ้าเราไปถามคนที่เขา จะขายของเก๊ให้เราเนี่ยนะครับเขาไม่บอกเราหรอกนะว่า พี่ถามเขาว่าพี่แท้แท้ใช่ไหมครับ เขาคงจะบอกเราหรอกนะครับว่าเก๊ครับผมขายของเก๊พี่ไม่ต้องซื้อไม่ใช่ครับเขาอยากจะได้เงินนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องควรศึกษารู้ด้วยตนเองนะครับแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการที่เราไปถามคนอื่นเนี่ยคนอื่นเขาก็ไม่อยากจะพูดนะว่ามันเก๊หรือมันอยู่ระหว่างการซื้อขายหรือเปล่าทำให้คนอื่นเขาเสียหายหรือเปล่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ศึกษาไว้กดติดตาม ช่อง YouTube ไว้นะครับก็มีหลายท่านนะครับหนึ่งในนั้นก็ฝากอ้ำไว้ด้วยนะครับกดติดตามไว้เดี๋ยวผมจะ มานะครับลงให้ความรู้แล้วก็แบ่งปันกันเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆแล้วกันครับสวัสดีครับ